หากชอบช่อง SO Report by Sir-Oh ของเรา อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่ง เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของทางช่องเรานะครับ
เรามาเริ่มต้นข่าวแรกของวันนี้ด้วยเรื่องราวเกี่ยวกับนักเตะใหม่ป้ายแดงของทีมเรา อย่างทางโดมินิค โซบอสไลมิดฟิลด์ทีมชาติฮังการีที่เพิ่งย้ายมาจากทางอาร์เบไลป์ซิกแบบสดสดร้อนร้อนๆด้วยค่าฉีกสัญญา เจ็ดสิบ ล้านยูโร หรือคิดเป็นราว หกสิบ ล้านปอนด์และได้รับการเปิดตัวอย่างเป็นทางการกับสโมสรไปตั้งแต่เมื่อค่ำคืนที่ผ่านมาพร้อมเซ็นสัญญาระยะยาวเป็นเวลา ห้า ปีด้วยกัน ล่าสุดทางสปอร์ทอลสื่อจากประเทศฮังการีบ้านเกิดของนักเตะก็ได้ขอสัมภาษณ์พิเศษกับดาวเตะวัย ยี่สิบสอง ปีถึงการตัดสินใจของเขาในการย้ายมาร่วมถิ่นแอนฟิลด์ในครั้งนี้และเจ้าตัวก็ได้ยอมรับแบบตรงๆเลยว่าหนึ่งในสาเหตุหลักที่ทำให้เขาเลือกย้ายมาอยู่กับลิเวอร์พูลก็เพราะชายที่ชื่อเยอร์เกนคล็อปที่ซึ่งเจ้าตัวมีความชื่นชมเป็นการส่วนตัวอยู่แล้วตลอดช่วงเวลาหลายปีที่ผ่านมา ขณะเดียวกันเขาก็ได้เปิดเผยต่อไปอีกด้วยว่านายใหญ่ชาวเยอรมันลงทุนติดต่อมาหาเขาด้วยตัวเองเพื่อเกลี้ยกล่อมให้ยอมย้ายมาที่เมอร์ซีไซด์ก่อนที่เจ้าตัวจะตกลงปรงใจกันได้ในท้ายที่สุด มันมีการวิดีโอคอลพูดคุยกันระหว่างตัวผมกับทางเยอร์เกนคล็อปนะโซบอสไลกล่าว อย่างไรก็ตามแน่นอนว่าผมคงจะบอกไม่ได้ว่าเนื้อหาที่เรามีการพูดคุยกันนั้นมีอะไรบ้าง แต่สิ่งที่ผมสามารถบอกได้ก็คือระหว่างการพูดคุยนั้นผมได้รับการรับประกันเพื่อทำให้ผมมีความมั่นใจสำหรับการย้ายทีมในครั้งนี้เยอร์เกนคล็อปคือโค้ชที่เก่งที่สุดในโลกแล้วนะและเมื่อคุณได้พูดคุยกับเขาคุณก็ย่อมจะหลงเสน่ห์เขา เขาเป็นคนที่น่าทึ่งอย่างแท้จริงผมคงต้องบอกว่าการพูดคุยระหว่างเราในครั้งนั้นมันค่อนข้างจะเป็นไปแบบชิวๆเลยนะ เราพูดคุยกันเหมือนกับแบบว่าเรารู้จักกันมาอย่างดีหลายพันปีแล้วหรืออะไรแบบนั้นดังนั้นผมแทบจะรอไม่ไหวแล้วที่จะได้ร่วมงานกับเขาและรวมถึงบรรดาเพื่อนร่วมทีมใหม่ของผมด้วย ไหนๆก็ฟังบทสัมภาษณ์ของโดมินิค โซบอสไลมิดฟิลด์ตัวใหม่ของเราที่ได้ออกมาเปิดใจถึงเจ้านายใหม่ของเขาอย่างทางเยอร์เกนคล็อปกันไปแล้วข่าวที่สองของวันนี้ผมอยากจะขอพาเพื่อนๆสลับฝั่งมาดูความคิดเห็นของทางเยอร์เกนคล็อปเองกันบ้างดีกว่าว่าเขามีมุมมองอย่างไรกับการคว้าตัวนักเตะคนนี้มาเป็นลูกทีมคนใหม่ของเขาสำหรับการแข่งขันในฤดูกาลหน้า ท่ามกลางความคาดหวังจากแฟนบอลว่าเขาจะเป็นหนึ่งในจิ๊กซอว์ชิ้นสำคัญที่เข้ามาช่วยยกระดับแผงกองกลางของลิเวอร์พูลที่กลายมาเป็นจุดอ่อนของทีมสำหรับการแข่งขันเมื่อซีซั่นที่ผ่านมา อย่างไรก็ตามครอปก็ออกมาเรียกร้องให้แฟนบอลอย่าเพิ่งได้กดดันโซบอสไลมากจนเกินไปและปล่อยให้เขาได้มีเวลาในการปรับตัวเข้ากับทีมใหม่ลีกใหม่และสภาพแวดล้อมใหม่ๆมันไม่ได้มีความกดดันอันใดเลยนะครอปกล่าว โดมินิค โซบอสไลเป็นนักเตะที่ยังหนุ่มแน่นมากๆดังนั้นสิ่งที่ผมบอกได้ก็คือเขายังสามารถจะพัฒนาไปได้อีกไกลเลยล่ะ ด้วยเหตุนี้มันจึงสมเหตุสมผลที่เราทุกคนจะต้องอดทนรอและให้เวลากับเขามันจะต้องมีช่องว่างให้เขาได้แสดงออกถึงพรสวรรค์ของเขาผ่านเกมการเล่นให้กับทีมของเรา เรื่องที่ดีเป็นอย่างยิ่งเลยก็คือเรามีแฟนบอลที่เข้าใจในกระบวนการเหล่านี้เป็นอย่างดีผมรู้ว่าแฟนบอลของเราเองก็รู้สึกตื่นเต้นเหมือนกันแต่ผมก็เห็นมาแล้วหลายต่อหลายครั้งว่าพวกเขามีส่วนช่วยเหลือเราได้เป็นอย่างมาก ครั้งนี้ก็เช่นเดียวกันแฟนบอลของเราจะสามารถช่วยเหลือเราได้ในเชิงของการสร้างบรรยากาศและเงื่อนไขให้โดมินิกสามารถประสบความสำเร็จกับทีมของเราได้ เขาผ่านการลงเล่นมาแล้วกับหลายสโมสรในหลายลีกเขาอยู่ในครอบครัวที่เป็นนักฟุตบอลดังนั้นมันชัดเจนว่าเขาจะมีความเข้าใจในเรื่องของการเล่นฟุตบอลเป็นอย่างดีฉะนั้นแล้วมันจึงเป็นความรับผิดชอบของเราที่จะต้องนำความรู้ในการเล่นฟุตบอลของเขาเหล่านั้นมาประยุกต์ใช้อย่างต่อเนื่องในฐานะส่วนหนึ่งของครอบครัวลิเวอร์พูลและนั่นก็คือสิ่งที่เราจะทำร่วมกันกับเขานะ มาฟังความคิดเห็นจากฝั่งทีมของเรากันไปแล้วข่าวที่สามของวันนี้ผมอยากจะขอพาเพื่อนๆขยับมาดูทางฝั่งของ อาร์ บี ไลป์ซิกกันบ้างมาทางแม็กซ์เออร์เบิลผู้อำนวยการกีฬาของพวกเขาก็ออกมายอมรับเลยว่าที่จริงแล้วพวกเขาก็ไม่อยากจะปล่อยตัวโดมินิค โซบอสไลออกจากสโมสรไปเลยเพียงแต่มันเป็นความต้องการของนักเตะที่อยากจะไปลงเล่นให้กับลิเวอร์พูลประกอบกับการมีเงื่อนไขค่าฉีกสัญญาที่ทำให้พวกเขาไม่สามารถจะขัดขวางได้ โดมินิค โซบอสไลมีพัฒนาการอย่างก้าวกระโดดขึ้นมาในการแข่งขันฤดูกาลที่แล้วนะเออร์เบิลกล่าว เขากลายมาเป็นผู้นำอย่างแท้จริงให้กับอาร์เบ ไลป์ซิกของเราเขาเป็นคนที่มีความรับผิดชอบและเป็นส่วนหนึ่งที่ช่วยให้ทีมประสบความสำเร็จตามเป้าหมายที่เราได้วางเอาไว้ แน่นอนว่าที่จริงแล้วเราอยากจะลงเล่นฤดูกาลใหม่โดยที่มีเขาเป็นส่วนหนึ่งในนั้นแล้วเราก็อยากจะให้เขาอยู่กับเราไปอีกนานหลายปี อย่างไรก็ตามมันเป็นการตัดสินใจของตัวเขาเองที่เลือกจะไปอังกฤษและไปลงเล่นให้กับทางลิเวอร์พูลซึ่งเป็นสโมสรระดับท็อปของลีกยุโรป นี่เป็นอีกหนึ่งบททดสอบสำหรับสโมสรของเราและงานของเราก็คือการพัฒนาบรรดานักเตะดาวรุ่งทั้งหลายให้ก้าวขึ้นไปอีกระดับนั่นคือสิ่งที่เราแสดงให้เห็นเสมอมา สำหรับเคสของทางโดมินิค โซบอสไลเราถูกบีบด้วยเงื่อนไขค่าฉีกสัญญาของเขาซึ่งมีการระบุเอาไว้อย่างชัดเจนในสัญญานั่นหมายความว่าเราจำเป็นจะต้องยอมปล่อยตัวเขาออกไป อย่างไรก็ตามเราจะพยายามหาตัวตายตัวแทนที่แข็งแกร่งเข้ามาเพื่อทดแทนการจากไปของเขาอย่างน้อยที่สุดเราก็มีการเสริมคนที่พร้อมจะก้าวขึ้นมาทดแทนเขาเอาไว้ได้อยู่แล้ว ไปกันต่อเลยกับข่าวที่สี่ของวันนี้ยังคงอยู่กับความเป็นไปได้ในการเสริมทัพนักเตะหน้าใหม่ของทีมเราอีกเช่นเดียวกันและเป็นคนที่มีข่าวแรงขึ้นมาตั้งแต่เมื่อคืนนี้ นั่นก็คือในรายของโรเมโอ ลาเวียมิดฟิลด์ดาวรุ่งอนาคตไกลของทางนักบุญเซาท์แฮมป์ตันหลังจากเจ้าตัวทำผลงานได้อย่างโดดเด่นในการแข่งขันพรีเมียร์ลีกเมื่อฤดูกาลที่ผ่านมา แม้ว่าท้ายที่สุดเขาไม่อาจจะช่วยให้ต้นสังกัดรอดพ้นจากการตกชั้นไปได้แต่จากผลงานที่ยอดเยี่ยมของเขาก็ทำให้เจ้าตัวกลายมาเป็นที่จับจ้องของบรรดาสโมสรยักษ์ใหญ่ร่วมลีกหลายทีมซึ่งหนึ่งในนั้นก็คือทางลิเวอร์พูลของเรา สิ่งที่ทำให้มันกลายเป็นประเด็นใหญ่โตขึ้นมาก็คือการที่ทางฟาบริซิโอ โรมาโนนักข่าวระดับ tier หนึ่งที่มีความน่าเชื่อถือสูงที่สุดได้ออกมาจุดประเด็นเลยว่าลิเวอร์พูลได้เริ่มต้นการเจรจาคว้าตัวนักเตะกับทางเซาท์แฮมป์ตันไปแล้วตั้งแต่เมื่อวันจันทร์ที่แล้วและการหารือถึงเงื่อนไขต่างๆสำหรับการย้ายทีมของเขากับตัวแทนของทางฝั่งราเวียเองอีกด้วย ล่าสุดมันก็ได้มีการยืนยันออกมาอีกทางหนึ่งจากทางดีนโจนส์กูรูฟุตบอลของทาง Give Me Sport ที่ได้ออกมาให้ข้อมูลไปในทิศทางเดียวกันและยืนยันเลยว่ายอดทีมจากเมอร์ซี่ไซด์กำลังผลักดันดีลนี้อยู่จริง ลิเวอร์พูลเองมีการดำเนินการอยู่เบื้องหลังด้วยนะโจนส์กล่าว ดังนั้นมันจะเป็นอีกหนึ่งดีลที่มีความน่าสนใจอย่างยิ่งสำหรับโอกาสการย้ายทีมของโรเมโอ ลาเวียจากเซาท์แฮมป์ตัน มันอาจจะยังไปไม่ถึงในจุดไคลแม็กซ์แต่ผมก็คิดว่าในไม่ช้ามันจะไปถึงจุดนั้นผมคิดว่าเรื่องของเดคลัน ไรซ์กับอาร์เซนอลจบลงเมื่อไหร่การแข่งขันแย่งชิงตัวของราเวียก็จะดุเดือดมากขึ้น เรามาปิดท้ายกับข่าวที่ห้าซึ่งเป็นข่าวสุดท้ายของวันนี้ยังคงอยู่กับประเด็นเรื่องเป้าหมายการเสริมทัพนักเตะหน้าใหม่ของทีมเราอีกเช่นเดียวกันแต่มาดูในรายของมานูโคเน่มิดฟิลด์ตัวเก่งของสิงห์หนุ่มโบรุสเซียมึนเช่นกลัดบักกันบ้าง เมื่อบรรดานักข่าวที่น่าเชื่อถือไม่ว่าจะเป็นพอลจอย เจมส์เพียสและฟาบริซิโอโรมาโนก็รายงานข่าวตรงกันว่าเขามีรายชื่อติดอยู่ในลิสต์ลำดับต้นๆที่ลิเวอร์พูลอยากจะได้ตัวไปเสริมความแข็งแกร่งในแดนกลางเพิ่มเติมสำหรับช่วงเปิดตลาดซื้อขายนักเตะรอบนี้ ล่าสุดมันก็มีรายงานข่าวจากทางเวลส์ออนไลน์ที่ได้ระบุว่าลิเวอร์พูลกำลังเตรียมยื่นข้อเสนออย่างเป็นทางการเพื่อขอซื้อตัวเขาจากทางกลัดบักแล้วและเร็วที่สุดอาจจะเป็นในสัปดาห์หน้านี้เลย ลิเวอร์พูลเตรียมยื่นข้อเสนอที่ ยี่สิบหก ล้านปอนด์ให้โบรุสเซียมึนเช่นกลัดบัคพิจารณาเป็นค่าตัวของมานูโคเน่แหล่งข่าวของเวลส์ออนไลน์ระบุ นี่คือนักเตะที่มาร์ชวาเซอร์อดีตผู้รักษาประตูของเชลซีที่ในตอนนี้ผันตัวมาเป็นกูรูได้ยกย่องเขาว่าเป็นเหมือนกับแข้งปรากฏการณ์ดังนั้นมันจะเป็นการซื้อตัวที่คุ้มค่าของสโมสรจากแอนฟิลด์ ทั้งนี้หากทีมของเยอร์เก้นคล็อปสามารถปิดดีลโคเน่ได้ด้วยสนนราคาเพียงแค่ ยี่สิบหก ล้านปอนด์จริงมันจะทำให้สามมิดฟิลด์ที่เราซื้อตัวมาต่อจากอเล็กซิสแม็กอาริสเตอร์และโดมินิค โซบอสไลมีค่าตัวรวมกันเพียงแค่ หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ด ล้านปอนด์หรือไล่ๆกับค่าตัวของจูดเบลลิงแฮมที่เราถอนสมอออกมาก่อนหน้านี้ ส่วนเรื่องอาการบาดเจ็บของโคเน่ที่ได้รับจากการรับใช้ทีมชาติฝรั่งเศสชุดอายุไม่เกิน ยี่สิบเอ็ด ปีในศึกชิงแชมป์แห่งชาติยุโรปนั้นรายงานข่าวดังกล่าวก็ระบุไปอีกด้วยว่ามันจะไม่เป็นอุปสรรคสำหรับการย้ายทีมของเขา แล้วเพื่อนๆล่ะคิดเห็นอย่างไรกันบ้างร่วมแสดงความคิดเห็นกันไว้ได้ใต้คลิปเลยและเอาไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ